สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องยายเอ ชาแนลจ้า วันนี้ดูสามตัวเลย ฝนไม่ตก ลูกสายเดินมาแล้ว น้ำมันเติมเครื่อง อ้อยเหี่ยวมาแล้ว เมื่อวานครึ้มมานะแต่ว่ามันไม่ตก แต่ว่าไม่ตกก็ไม่ใช่นะห้าเม็ดได้มั้ง น้ำคลอง น้ำคลองพอพอดูดได้อยู่ ชมชมบรรยากาศ ท้องทุ่งดงอ้อย ดู อืม อืม ส่งน้ำจะส่งน้ำ เอาวันนี้แค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า